เจียวกู่หลาน สุดยอดสมุนไพรจีน ประโยชน์มากมี สรรพคุณทางยามากมาย เจียวกู่หลาน อุดมไปด้วยสารฟลาโวนอยด์และสารยิปโนไซด์ สเตอรอล และยังพบกลูโคส น้ำตาล กลูโคลีน รวมไปถึงกรดอะมิโน วิตามิน B1 วิตามิน B2 และยังมีแร่ธาตุอีกหลายชนิด เช่น แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม แมงกานีส และสังกะสีเป็นต้น เจียวกู่หลาน เป็นสมุนไพรที่สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกายได้ เพราะช่วยทำให้การทำงานของระบบน้ำเหลืองดีขึ้น โดยการสร้างเม็ดเลือดขาวสำหรับกำจัดเชื้อโรคภายในร่างกาย จึงทำให้ร่างกายแข็งแรง หายอ่อนเพลีย มีภูมิต้านทานมากขึ้น และยังช่วยป้องกันฤทธิ์ของรังสีแกมมาในการทำลายเม็ดเลือดขาว และทำลายระบบภูมิคุ้มกัน นอกจากนี้ในประเทศไทยได้มีการทดลองใช้เจียวกู่หลาน เพื่อประกอบการรักษาผู้ป่วยโรคเอดส์ โดยพบว่าผู้ป่วยมีภูมิคุ้มกันของร่างกายสูงขึ้น ในประเทศจีนได้มีการใช้เจียวกู่หลานร่วมกับสมุนไพรจีนชนิดอื่นๆ และน้ำผลไม้ที่คั้นจากผลกีวี ซึ่งมีวิตามินซีและวิตามินอีสูง ซึ่งนำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการป่วยอันเกิดจากอนุมูลอิสระต่างๆ อย่างได้ผลและมีประสิทธิภาพ เช่น อาการขาดเลือดไปเลี้ยงหัวใจที่เป็นสาเหตุของหัวใจวาย อาการกล้ามเนื้อหัวใจตาย หรืออาการขาดเลือดไปเลี้ยงสมองที่เป็นสาเหตุของอัมพาต ในตำรับยาจีนระบุไว้ว่า สารสกัดจากเจียวกู่หลาน มีสรรพคุณช่วยเสริมสร้างเซลล์กระดูก เสริมสร้างการรวมตัวของโปรตีนและกรดในตับ ช่วยบำรุงสมอง มีผลต่อการรักษาโรคในช่องอก โรคโลหิตจาง โรคหลอดลมเรื้อรัง และโรคหลอดเลือดแข็งตัว สารยิปโนไซด์ในเจียวกู่หลาน สามารถช่วยควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับที่ปกติได้ กล่าวคือ ถ้ามีอาการความดันโลหิตต่ำ จะปรับให้เป็นปกติ แต่ถ้ามีความดันโลหิตสูง จะปรับให้ลดลง นอกจากนี้ สารยิปโนไซด์ในเจียวกู่หลาน ยังมีคุณสมบัติในการลดไขมันในเลือดได้ ซึ่งจากการรักษาผู้ป่วยโดยการใช้สารดังกล่าวพบว่า สามารถลดระดับของไตรกลีเซอไรด์และไขมันเลวที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพได้ และยังช่วยเพิ่มไขมันดีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้อีกด้วย นอกจากนี้เจียวกู่หลานยังมีสารซาโปนินที่มีคุณสมบัติในการรักษาโรคเบาหวานและโรคตับอักเสบ โดยสารซาโปนินจะเข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างอินซูลินจากตับอ่อน จึงช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้ ในประเทศจีนได้มีการใช้เจียวกู่หลานเป็นยารักษาผู้ป่วยที่มีอาการถุงลมในปอดอักเสบ ซึ่งมีผลการทดลองที่ได้นำชาเจียวกู่หลานมาให้ผู้ป่วยดื่ม จากการทดลองพบว่าได้ผลในการรักษาสูงถึง 92% ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเส้นเลือด และรักษาความดันโลหิต ด้วยการใช้ใบเจียวกู่หลานแห้ง นำมาชงกับน้ำรับประทานแทนน้ำชา ครั้งละ 2-3 กรัม วันละ 3 ครั้ง นอกจากนี้ยังสามารถใช้ต้นสดของเจียวกู่หลานตำพอกเป็นยาแก้กระดูกหัก แก้การเจ็บในกระดูก ปวดในข้อเท้า ข้อมือ หรือปวดตามกล้ามเนื้อ รวมไปถึงแก้การฟกช้ำดำเขียวต่างๆได้